รถเก๋งเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์2วัยรุ่นที่นั่งมาบาดเจ็บขาหักทั้งคู่ ด้านตชด117รวบสาววัย 22 ปีค้ายาบ้าถูกจับพร้อมของกลาง 20 เม็ดยอมรับซื้อมาแล้วขาย ขณะที่สุรพงษ์กุณลาประกาศเข้มวินัยนักเตะตั้งกรอบการทำงานร่วมกันเพื่อผลการแข่งขัน และรายงานพิเศษการแก้ไขปัญหาขยะอำเภอคลองใหญ่ ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทีมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 039 542 355-6 สนับสนุนข่าวโดย ร้านสีสุภาเภสัชโดยเภสัชกรปริญญา ร้านยามาตรฐานสากล บริการด้วยใจ ตรงข้ามธนาคารทหารไทย ติดกับสีสวัสดิ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันศุกร์ที่ 5 เดือนตุลาคมปี 2555 กับผมธงชัยมีทัพทิมครับข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่เกาะช้างและเกาะหมากนะครับหวั่นพายุแกมีกระทบการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นครับ จากการที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนว่าพายุโซนร้อนแกมีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางพายุนี้จะทวีความแรงขึ้นและจะเคลื่อนเข้าฝั่งตอนกลางของประเทศเวียดนามในวันที่ 6 ตุลาคม 2555 จากนั้นจะเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางของประเทศไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในช่วงวันที่ 5-8 ตุลาคม 2555 บริเวณประเทศไทยมีฝนหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่และมีลมแรงโดยเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนจากนั้นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากสภาวะอากาศดังกล่าวสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งด้วยนายโสพลจันเดิมเจ้าของโรงแรมแม็กโฮเทลอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเปิดเผยว่าทางผู้ประกอบการได้รับการแจ้งเตือนพายุลูกนี้มาแล้ว1สัปดาห์ซึ่งผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็รับทราบดีและได้มีการเตรียมความพร้อมมาระยะหนึ่งแล้วปัจจุบันอากาศของเกาะช้างยังมีแดดจ้าไม่มีฝนตกในระยะนี้ส่วนปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและหากจะมีฝนตกหนักมาอีกอาจจะได้รับผลกระทบบ้างแต่ผลดีที่เกิดขึ้นก็คือทำให้สภาพคูคลองร่องระบายน้ำได้รับการขุดลอกซึ่งโดยธรรมชาติและจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการแก้ไขหากพายุลูกนี้เข้ามาอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
ครับก็ตอนนี้ก็ในส่วนของพื้นที่เขตอำเภอเกาะช้างโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้คอยติดตามพยากรณ์อากาศนะฮะซึ่ง เราติดตามทางทีวีหรือว่าสื่อต่างๆก็จะเห็นได้ว่าพยากรณ์อากาศให้มีการเราเฝ้าระวัง เตือนภัยที่จะมีพายุ ต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงเดือนของเดือนนี้นะฮะ แต่ เท่าสภาพณปัจจุบันก็อากาศก็จะถือว่าเป็นอากาศที่ยังเปิดอยู่นะครับที่ยังถือได้ว่าเรายังไม่ได้ผลกระทบจากภาวะในตรงนี้นะครับครับถามว่าตัวนี้ปัญหาฝนตกมาต่อเนื่องนี่ก็มันมี ทั้งผลดีนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดในส่วนที่ผลดีก่อนก็สืบเนื่องถึงว่าฝนตกมาตลอดนี่ก็มันจะมีเส้นทางหรือว่า คูคลองทั้งหลายเนี่ยมันจะมีการเดินกับ น้ำเดินคือน้ำหลากลงมาตัวเนี้ยมันจะมีการเปิดเพื่อที่จะระบายน้ำสู่ลงที่ต่ำหรือลงทะเลได้ง่ายมากขึ้นนะครับถ้าคิดว่าถ้าไม่มี หนักจนเกินไป นะฮะก็คงจะไปส่งผลกระทบนะครับครับตอนนี้เรา ก็ได้รับ การประสานงานจากทางจังหวัดหรือว่าทางอำเภอของพื้นที่นะฮะให้คอยหลายๆหน่วยงานคอยเฝ้าระวังครับเกี่ยวกับเรื่องการ ประกาศหรือว่าการเตือนภัยนะครับก็ ผู้นำ หลายๆพื้นที่หรือว่าผู้นำหลายๆภาคส่วนราชการก็มีการเฝ้าระวังกันอยู่เตรียมความพร้อมกันอยู่ครับครับตัวนี้ถามว่าผู้ประกอบการมีเตรียมความพร้อมมันก็ จริงๆแล้วรองรับกันอยู่ตลอดนะฮะถือได้ว่าเราคิดว่าเราจะโชคดีอีกด้วยซ้ำว่าเราจะเข้าสู่ไฮซีซั่นแล้วคิดว่า ถ้าโชคช่วยเรานิดนึงคิดว่าพายุตัวนี้คงถ้าผ่านไปคงได้ดีอะครับ
นายจักรพัฒน์ ตเวทิกูล เจ้าของโรงแรมเกาะหมากรีสอร์ทและประธานสภาท่องเที่ยวตราดกล่าวว่าทางผู้ประกอบการเกาะหมากได้รับการแจ้งจากส่วนราชการของจังหวัดตราดและทางอำเภอเกาะกูดแล้วและได้เตรียมรับสถานการณ์ในเรื่องนี้เช่นกันซึ่งผลกระทบในขณะนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งที่จองห้องพักแล้วปฏิเสธการเดินทางมาเกาะหมากในช่วงนี้เช่นกันแต่มีไม่มากอย่างไรก็ตามทางผู้ประกอบการเป็นห่วงก็คือเดือนตุลาคมเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดตราดและเดือนตุลาคมปกติจะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วแต่เมื่อมีพายุแกมีเข้ามาในช่วงต้นเดือนจะส่งผลกระทบต่อการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวในระยะนี้กว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางมาก็ต้องหลังพายุแกมีพัดผ่านไปก่อนซึ่งอาจจะเป็นปลายเดือนตุลาคมไปแล้วทำให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเสียผลประโยชน์ไป กรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเตือนจังหวัดในภาคตะวันออกและจังหวัดตราดระวังอิทธิพลของพายุแก่มีที่จะพัดผ่านประเทศเวียดนามและทางภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงภาคตะวันออกที่จะได้รับผลกระทบครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศว่าเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 4 ตุลาคม 2555 พายุโซนร้อนแก่มีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางห่างประมาณ 950 กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนามหรือที่ลัติจูด 14.9 องศาเหนือและลองติจูด 118.0 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆยังไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยในระยะนี้คาดว่าพายุนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนขึ้นฝั่งทางตอนกลางของประเทศเวียดนามในวันที่ 6 ตุลาคม 2555 จากนั้นจะเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางของประเทศไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้ในช่วงวันที่ 5-8 ตุลาคม 2555 บริเวณประเทศไทยมีฝนหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่กับมีลมแรงโดยเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนจากนั้นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากสภาวะอากาศร้ายในช่วงวันเวลาดังกล่าวสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งอันหนึ่งในช่วงวันที่ 5-6 ตุลาคมนี้บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทยทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จังหวัดตราดนะครับเคลื่อนย้ายประติมากรรมช้างตามโครงการประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติเตรียมวางลงสู่ท้องทะเลครับ บรรยากาศภายในจุดแสดงประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติหมู่เกาะช้างบริเวณอาคารพิพิธภัณฑ์เมืองตราดสารกลางจังหวัดตราดหลังเก่า จังหวัดตราดโดยคณะทำงานโครงการประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติหมู่เกาะช้างได้นำรถเครนยกประติมากรรมช้างทั้ง9ชิ้นประกอบด้วยรูปช้างเป็นมงคล5ชิ้นและประติมากรรมรอยตัวครอบครัวช้างอีก4ชิ้นที่จำจาก <coughs> และประติมากรรมลอยตัวครอบครัวช้างอีก4ชิ้นที่ทำจากผสมคอนกรีตและสำริดขึ้นรถบรรทุกขนาดใหญ่เพื่อขนลงเรือก่อนนำไปวางใต้ทะเลระหว่างเกาะหมากกับเกาะระยางในหมู่เกาะช้างนางสาวเบญจวรรณ อ่ามเรืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าโครงการประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติหมู่เกาะช้างทางจังหวัดร่วมกับอปท.ภาคเอกชนประชาชนชาวจังหวัดตราดและศิลปินไทยรักแผ่นดินดำเนินการจัดขึ้นจากเงินที่ได้จากการบริจาคทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา7รอบ84พรรษา 5 ธันวาคม 2554 อีกทั้งยังเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับป่าใต้ทะเลทั้งนี้จะได้มีการนำประติมากรรมช้างวางสู่ใต้ทะเลในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 12:29 น.ก่อนที่จะมีพิธีเปิดงานแสดงประติมากรรมใต้ทะเลไทยพร้อมทั้งปลูกปะการังบริเวณฐานประติมากรรมใต้ทะเลในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษอุทัยตันชัยกับกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดครับ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ 6 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ 039 542 355 ถึง 6
ช่วงนี้เราไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษอุทัยตันชัยกับกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดครับ หลังจากครบวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดลงทำให้จังหวัดตราดดำเนินการสรรหาผู้ที่มีความเหมาะสมที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วเมื่อเช้าวันนี้นั้นนายอุทัยตันชัยอดีตรองประธานกรรมาธิการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดได้ให้สัมภาษณ์ถึงบทบาทและหน้าที่ของกรรมาธิการธรรมาภิบาลดังนี้
ครับในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราด ซึ่งผ่านมาครบ3 ปีในวาระที่1ซึ่งกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนั้นก็ถือว่าเป็นการหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นครั้งแรกของ รัฐธรรมนูญที่มี ให้การตรวจสอบหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ก็ต้องยอมรับว่าจากผ่านมาหนึ่งสมัย3 ปีนั้น การทำงานบางครั้ง ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่เป้าหมายเราต้องการ ซึ่ง กรรมการกทจ.ซึ่งมีผู้ตรวจสำนักนายกเป็นประธานและผมเป็นรองประธานของจังหวัดตราด เรามีหน้าที่มากมายหลายเรื่องที่พยายามจะทำตามให้ได้ตามเป้าหมายที่สำนักนายกได้ตั้งไว้ในกฎวาระเท่าที่เรามีอำนาจและหน้าที่ที่จะทำ ก็ต้องยอมรับยังไม่บรรลุเป้าหมายเท่าที่ควรก็ถือว่าจากการที่วันนี้ได้มีการคัดสรรกรรมการชุดใหม่จากหน่วยงานต่างๆที่ตาม ระเบียบการจากสำนักนายกที่วางไว้จากหน่วยงานทุกหน่วยงานในจังหวัดตราด ก็ได้หวังว่าในสมัยหน้าคงจะมีการทำงานที่เป็นรูปเป็นรอยเข้าระเบียบเข้าวาระและก็มีผลงานประจักษ์ให้ท่านได้มากขึ้นครับ ก็นั่นคือปัญหาสำคัญนะครับเหมือนกับนักรบ ให้ไปรบแต่ไม่มีอาวุธ เพราะนั้นบางครั้งในการไปรบเขาที่อาวุธเราไม่พร้อมหรือพลังการไม่พร้อมมันก็ย่อมจะชนะข้าศึกได้ยากเหมือนกันนะครับการทำงานที่มีหน้าที่แต่อำนาจไม่ค่อยจะมีนั้นซึ่งไม่ได้ให้อำนาจเรามากมายนักมันก็การทำงานจะบรรลุเป้าหมาย สิ่งที่เราตั้งไว้มันก็ต้องยอมรับว่ายากกรรมการหลายคนก็มีความตั้งใจ ที่จะทุ่มเท พยายามให้ เวลา ให้ใช้ความสามารถที่จะทำงานให้บรรลุเป้าหมายเพื่อประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดตราดครับไอ้ปัญหาเนี่ยการแก้ปัญหาเราก็ทำงานตามหน้าที่ตามหน้าที่เรามีนะครับถ้าเราในขอบเขตที่เราไปทำเกินหน้าที่ มันก็ไม่ได้คือหน้าที่เรามีอะไรมันต้องทำตามหน้าที่ที่เรามีอำนาจนะครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงครับ จังหวัดตราดนะครับ เชิญชวนพี่น้องในพื้นที่ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เข้ารับบริการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครับ นางสาวเบญจวรรณ อ่ามเปรื่องผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าจังหวัดตราดจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนโดยนำหน่วยบริการภาครัฐออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงเป็นการรับทราบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ต่างๆเดือนละ1ครั้งในเดือนตุลาคมนี้จังหวัดตราดกำหนดจัดออกหน่วยให้บริการประชาชนในวันที่ 17 ตุลาคม 2555 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมหมู่ที่ 7 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด โดยส่วนราชการต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ จะลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนต่างๆ ให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมโดยจะมีหน่วยบริการที่หลากหลายให้บริการอาทิ งานทะเบียนราษฎร์ งานส่งเสริมการเกษตร การรับบริการต่อทะเบียนภาษีรถยนต์ รถจักรยานยนต์เป็นต้น จึงขอเชิญชวนประชาชนตำบลคลองใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงเข้ารับบริการดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน จังหวัดตราดนะครับ ประชุมสรรหาคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดครับ ที่ห้องประชุมพลอยแดงสารกลางจังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณ อ่ามเปรื่องผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานประชุมสรรหากรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดหรือกทจ.ตราดแทนผู้ดำรงตำแหน่งที่ครบวาระ โดยที่ได้มีการสรรหาในเบื้องต้นมาแล้วในภาคส่วนต่างๆประกอบด้วยผู้แทนภาคประชาสังคมผู้แทนสมาชิกอบจ.ผู้แทนสมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกอบต.ผู้แทนภาคการค้าอุตสาหกรรมและผู้แทนหอการค้าปรากฏว่าที่ประชุมได้ดำเนินการให้แต่ละภาคส่วนเสนอชื่อขึ้นมาโดยภาคประชาสังคมมี7คนครบส่วนภาคอื่นๆเสนอ1คนและสำรอง1คนซึ่งสรุปแล้วกรรมาธิการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดประกอบด้วยนายกาหลงหัดอ้านนายสมชายชำนาญช่างนายบัณฑิตกูลพฤกษี นายทัศนีเสารอง นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐ นายชุมพลวัฒนา เลือตีสนออยู่บ้านแพ้ว นายยงยุทธพรหมชัย นายสุธีมาลีผล นายอุทัยตันชัย นายโอฬารวัฒนวินิน และนางวิภาสุเนตรสำหรับหน้าที่และบทบาทของกทจ.คือสอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอย่างน้อยดังนี้ 1. ปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวมตลอดจนไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน 2. ปฏิบัติภารกิจเพื่ออำนวยความสะดวกให้บริการและเสนอความต้องการของประชาชน 3. ปฏิบัติภารกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน 4. ปฏิบัติภารกิจให้เกิดผลสำเร็จมีประสิทธิภาพและมีความคุ้มค่า 5. ปฏิบัติภารกิจโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนและการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารและคณะกรรมาธิการธรรมาภิบาลมีหน้าที่เสนอแนวทางการปฏิบัติการส่งเสริมตามหลักคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลเพื่อการบริหารบ้านเมืองที่ดีของหน่วยงานราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานของรัฐในจังหวัด กกต.ตราดนะครับจัดประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนายชาญกุมภาเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการเลือกตั้งเดินทางไปประชุมให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่กกต.ประจำหน่วยเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีนางจุฑามาสุนทรศักดิ์ลาภปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงเข้าร่วมโดยนายชาญได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่กกต.ประจำหน่วยเลือกตั้งทราบรายละเอียดของการดำเนินการเลือกตั้งว่าในวันที่ 7 ตุลาคม 2555 เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งจะต้องทำอะไรบ้างและจะต้องมาประจำที่หน่วยเลือกตั้งตั้งแต่กี่โมงพร้อมทั้งแนะนำถึงเอกสารเช่นบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์เลือกตั้งที่ทุกคนจะได้รับก่อนวันเลือกตั้ง1วันว่ามีอะไรบ้างรวมทั้งการแนะนำผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าควรทำอย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายเลือกตั้ง ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวกีฬาครับ
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทา ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
สนับสนุนข่าวกีฬาโดยเต็นท์รถยูเทิร์นบริหารงานโดยกิตติทัศน์ชัยอัดนายเจรวัฒน์แสงจันทร์ผู้ประสานงานองค์กรเครือข่ายงดเหล้าและช่วงนี้เราไปติดตามข่าวกีฬาครับสุรพงษ์ กุณรานำนักเตะตราด FC นะครับฝึกซ้อมที่สนามแสนตุ้งรับมือทีมตรัง FC ในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ครับ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนายสุรพงษ์กุณราผู้ฝึกสอนทีมตราด FC นำนักเตะตราด FC อาทิรัตพรแซ่ตันมิโลสราบทอสธินกรอสุรินทร์วุฒิชัยอสุชีวะและคนอื่นๆลงสนามซ้อมเบาๆและลงทีมเพื่อซ้อมแท็กติกต่างๆให้กับนักเตะทุกคนทั้งการวิ่งเพื่อสร้างพละกำลังให้กับนักเตะทั้งนี้ในวันที่ 7 ตุลาคม 2555 ตราด FC มีโปรแกรมแข่งขันกับทีมตรัง FC ทีมแชมป์จากโซนภาคใต้ซึ่งขณะนี้ทีมตรัง FC เดินทางมาซ้อมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีมาแล้ว 2 วันโดยการฝึกซ้อมในแต่ละวันของทีมตราด FC จะมีการฝึกซ้อมตลอดสัปดาห์ทั้งซ้อมเบาและซ้อมหนักทั้งในสนามและห้องออกกำลังกายและมีตั้งแต่เช้าถึงเย็นอย่างไรก็ตามก็จะมีการรีแลกซ์บ้าง และช่วงนี้ไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษสุรพงษ์กุณลาผู้ฝึกสอนทีมตราด FC ครับ หลังจากสโมสรตราด FC เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกนายสุรพงษ์กุณลาผู้ฝึกสอนสโมสรตราด FC ได้วางมาตรการเข้มในการควบคุมวินัยนักเตะและได้ปรับเทคนิคการเล่นและการฝึกซ้อมเพื่อให้นักเตะมีความสมบูรณ์ที่สุดเพื่อลงเตะกับทีมฟุตบอลชั้นนำต่างๆของแต่ละภูมิภาคซึ่งเทคนิคและแผนการทำทีมเป็นเช่นไรทีมข่าวตราดทีวีได้สัมภาษณ์สุรพงษ์กุณลาดังต่อไปนี้
กดดันหรือไม่เนี่ยไม่กดดันเรานักเตะอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆนักเตะกับโค้ชเนี่ยรู้ศักยภาพของทีมอยู่แล้ว ว่า น่าจะเป็นแบบที่เขาพูดจริงๆว่าเรามีศักยภาพตรงนั้นที่ สามารถที่จะไปได้เพียงแต่ อาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่นักเตะไม่สามารถที่แสดงออกได้เต็มที่เรื่องการบาดเจ็บเรื่องอะไรแล้วแต่ไม่ใช่เป็นข้ออ้างเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ย นักเตะเนี่ยต้องเต็มร้อยตลอดเพราะฉะนั้น ความกดดันอะไรต่างๆก็ปกติไม่เป็นไรเพราะว่าในวงการฟุตบอลที่ นะไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนะส่วนใหญ่นักข่าวจะเป็นคนบอกเพราะว่านักข่าวเนี่ย ได้ดูตลอดแต่เป็นโค้ชทีมอื่นๆอาจจะไม่ทราบว่านักเตะเราประกอบด้วยใครบ้างแต่ว่านักข่าวจะทราบว่านักเตะตัวดังๆมาอยู่กับเราเยอะพอสมควรแล้วก็ทีมอื่นๆเนี่ยทีมอื่นเขาจะรู้เหมือนกันว่าของเราเนี่ย ตัวนักเตะเราก็มีประสบการณ์เยอะเพราะนั้น ก็เขาก็คงกังวลกับทีมเราบ้างเหมือนกัน นะแต่ของเราเนี่ยเราไม่ซีเรียสแต่พอทราบเกี่ยวกับทีมต่างๆ ก็ มอบหมายนักเตะทุกคนเป็นหน้าที่นักเตะทุกคนแล้วก็สตาฟด้วยต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยมีใครเล่นบ้างมีโค้ชชื่ออะไรมีประสบการณ์ระดับไหนมีสไตล์การเล่นแบบไหนนักเตะทำการบ้านกันหมดเราก็ทำการบ้าน แล้วก็ได้ทราบว่าสโมสรก็คงมีสเกลอีกด้วยสเกลไปดูทีมนู่นทีมนี้ระหว่างการแข่งขันที่ไม่ตรงกันแล้วก็ มีโค้ชด้วยกันที่ อยู่ตามทีมต่างๆก็เราก็สอบถามข้อมูลจากตรงนั้นเพราะนั้นเราก็ การบ้านเราต้องทำเยอะต้องทำงานหนัก
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาแล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพการฝึกซ้อมของนักเตะตราด FC นะครับที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในรอบแชมเปี้ยนลีกในวันอาทิตย์นี้กับทีมตรัง FC วันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ Facebook ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ